ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาปรารภการตั้งฐานานุกรมในครั้งนี้ขอกราบอาราธนาครับ
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระวชิระ สิทธิกร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค14 เจ้าวาดวัดเดชานุสรณ์ที่เคารพ ขอแสดง ความเคารพความนับถือแด่พระสังฆาธิการ ที่เจริญมนต์คาถาและพระที่ร่วม มี ที่มาร่วมพิธีมีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมเป็นต้นเป็นประธานเจ้าคณะตำบล หลายตำบลนะครับ ก็ขออนุโมทนา แด่พระ ฐานานุกรม ทั้งสี่รูปพระครูปลัดพระครูสังฆรักษ์พระครูสมุและพระครูบดีกา และเจริญพรญาติโยมณที่นี้ก็มีนายอำเภอสามพรานเป็นต้นเป็นประธาน มีกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็มี ที่มาจาก <laughs> ที่ไหนจำไม่ได้ ก็โดยรวมแล้วกันนะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ บำรุง พระพุทธศาสนา ให้งอกงามเจริญงอกงามสืบต่อไป ก็เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นชั้น ราชานาชั้นล่างก็มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป ก็จึงได้พิจารณาเห็น พระทั้ง4รูปนี้ได้ รับภาระธุระ แห่งพุทธศาสนา จะเป็นเจ้าวาด หรือเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด หรือทุกตำแหน่งอะไรต่างๆนี้ที่มาถึงได้เป็นผู้ช่วยเป็นพระ ภิกษุสงฆ์ทั่วไปก็ รับภาระธุระ โดยธรรม ก็คือเป็นพระจะต้องรับภาระธุระของพระศาสนา เพราะฉะนั้นก็ได้ให้ อะไร เกี่ยวกับก็เรียกว่า นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออก ก็ เพื่อเจริญงามความงอกงามก็เลยช่วยก็แต่งตั้งให้ท่านที่ทำงานพระศาสนา หมายถึงให้กำลังใจเชิดชูท่านที่ทำงาน ในทางพุทธศาสนา ให้กำลังใจกันเพื่อจะได้ เป็นกำลังสำคัญช่วย เช่นเป็นพระผู้ช่วยเจ้าวาดก็ช่วยเจ้าวาดเป็นเจ้าวาดแล้วก็ช่วยเจ้าคณะปกครองสืบต่อศาสนาไปโดยธรรม ที่จะเป็นพระภิกษุสงฆ์ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนักนะที่มัน ให้เกิดความดีใจ <laughs> ตัวเองก็ดีใจ ผู้ได้รับก็ดีใจก็เลย ก็ขอฝากญาติโยมแล้วกันนะ ที่มาในวันนี้ ก็เราทั้งหลายในการตั้งฐานุกรมก็มี สิ่งหนึ่งเว้น สิ่งที่ควรเว้น ประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติ นี่ก็เป็นหลักของธรรมวินัย ในการดำรงตนเป็น พระพุทธเป็นพระภิกษุของเราทั้งหลาย เป็นสมณที่ปกครอง เพราะฉะนั้นเราก็ ดำรงในทางที่ เอาหลักของพระพุทธเจ้าแล้วกัน พระบรมครูของเรา ในวัน มาฆบูชา เป็นหัวใจพุทธศาสนา ใช้หลักนี้เป็นแนวทางก็แล้วกัน ผู้พูดเองก็ใช้หลักนี้โดยตลอดมา เพราะเราทั้งหลายนั่นแหละจะเป็นเจ้าคณะปกครอง ส่วนใหญ่เป็นคณะปกครองก็ต้องเป็นเจ้าอาวาส เป็นรองเจ้าอาวาส เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส เพราะสามตำแหน่งนี้ เป็นตำแหน่งพระสังฆาธิการ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีจะ ปฏิบัติอย่างไรแล้วแต่ใช้หลักไว้ เราต้องมีอุดมการณ์ อุดมการณ์ มีหลักการ และมีวิธีการ แต่ละ ใช้หลักนี้ตามหลักเนี่ยปฏิบัติ มันจะปฏิบัติได้สำเร็จทุกด้าน ทุกคนต้องมีอุดมการณ์ โดยเฉพาะผู้ช่วยเจ้าว่า สิ่งสำคัญก็ ทำตามที่ เจ้าวาดมอบหมาย ทำ ต้องอยู่คู่กับเจ้าวาด และจะทำอะไรแล้วแต่อย่าทำให้เกิน หน้าที่ของเรา มีหลายรูปทำให้เราสะท้อนออกมาว่า บางที ผู้ช่วยเจ้าวาดทำไป แต่ไม่เอ่ยเจ้าวาดเลยนะ เป็นการ ไม่เคารพ นะ ส่วนเจ้าวาดนั้นได้มอบหมายอะไรทำก็ต้องดูด้วย ต้องดูแลรับผิดชอบด้วยนะ รับผิดชอบด้วย อย่างพระสังฆาธิการเนี่ยนะ ตำแหน่งก็มีอยู่แล้ว ใหญ่สุดไม่มีการนอกจากมรณภาพ เจ้าวาด รองเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาด นอกนั้นขึ้นไปตั้งแต่รองตำบล เจ้าคณะตำบล รองอำเภอเจ้าคณะอำเภอ รองจังหวัดเจ้าคณะจังหวัด รองภาคเจ้าคณะภาค 80 ก็หมดวาระ หรือ มรณภาพ แต่ตำแหน่งสำคัญก็คือ เจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดนี้ ไม่มีเกษียณอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติของเรานะก็คือเว้นในสิ่งที่ควรเว้น ปฏิบัติสิ่งที่ควรปฏิบัติ เอาละก็คงไม่คุยอะไรมากก็ฝากญาติโยมด้วยนะที่มาด้วยกันเนี่ย มีผู้นำท้องถิ่น แล้วก็เป็น ผู้นำของชุมชนต่างๆที่มาให้ความเคารพนับถือให้มาให้เป็นกำลังใจ เพราะฉะนั้นก็ฝากญาติโยมด้วยนะเพราะว่าพิจารณาแล้วก็ ท่านสี่รูปนี้เป็นที่เหมาะสม แต่ละตำแหน่ง ตั้งแต่พระครูประหลัดเลิศกมลชัย พระครูสังฆลักษณ์สมใจ พระครูสมุ ทัศนัย แล้วก็พระครูบดีกาสรันพงศ์ ก็ขอมอบภาระธุระในนี้นะก็ กลับไปก็ดำเนินตาม อย่างที่กล่าวตั้งเพราะว่า เว้นสิ่งที่ควรเว้นประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติก็ขออนุโมทนาทั้งสี่รูปก็ในนามคณะสงฆ์ จังหวัดนครปฐมและกันนะที่นั่งร่วมที่นี่ก็ขออำนวยอวยพรให้ คณะสงฆ์ ทั้งสี่รูป มีพระครูประหลัดเลิศกมลชัยพระครูสังฆลักษณ์ สมใจ พระครูสมุทัศนัย ใช่ทัศนัย จำชื่อไม่ได้แล้วก็พระครูบดีกาสรันพงศ์ก็ ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติ รับภาระธุระในพุทธศาสนาและก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละพร้อมทั้งปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดชอบมาประกอบให้ทำขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ